ว่าไงมิก
คุณแจมครับคุณแจมเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เรื่องอะไร
ผมไปเจอร้านชาร้านหนึ่งมาครับ ชื่อร้านอ่ะเหมือนร้านคุณแจมเป๊ะเลยครับ แล้วก็ลูกค้าก็เยอะมากด้วยครับคุณแจม
จริงเหรอมิก
จริงครับคุณแจม แบบเนี้ยผมปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมว่าร้านเนี้ยมันจงใจอ่ะที่จะตั้งชื่อร้านอ่ะให้เหมือนกับร้านคุณแจมเพื่อเกาะกระแสแล้วก็แย่งลูกค้าคุณแจมครับผม
แล้วร้านมันอยู่แถวไหน
เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ
ได้ขอบใจมากนะ
ได้แล้วครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ ครับรับอะไรดีครับ
แดงมะนาวโซดาเลย
ได้ครับ ได้แล้วครับขอบคุณมากนะครับ
ของผมเอาชามะนาวแก้วหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ครับคุณก้อง ได้เลยครับ2 แก้วเหมือนเดิมนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมเอาไปส่งนะครับ ขอบคุณมากครับ รับอะไรดีครับทุกอย่าง25 บาทหมดเลยนะครับ
ทีชางั้นเหรอ
ครับชื่อร้านผมเองครับ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นี่แกมีสิทธิ์อะไรมาตั้งชื่อร้านเหมือนร้านของฉันเนี่ยฮะ
คุณพูดอะไรผมไม่เข้าใจ
น้อย นี่แกหวังจะเคลมว่าเป็นร้านเดียวกับฉันงั้นเหรอ แถมยังขายตัดราคากันแบบเนี้ย หน้าไม่อาย
เอ้ยคุณมันจะเกินไปแล้วนะ ร้านเนี่ยมันเป็นร้านของผมชื่อร้านนี้ผมก็เป็นคนคิดเองคุณจะมากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไงฮะ
คิดเองงั้นเหรอ แกตั้งใจตั้งชื่อร้านให้เหมือนร้านของฉัน หวังจะเกาะกระแสร้านฉันดังสินะ แบบเนี้ยมันจงใจก๊อปปี้กันชัดๆเลย คอยดูนะจะฟ้องแกให้หมดตัว
ฟ้องเหรอนี่คุณจะมาฟ้องผมได้ยังไงผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะชื่อร้านเนี่ยผมเป็นคนคิดเองนะ
แต่นี่มันชื่อร้านของฉัน ฉันมีสิทธิ์จะฟ้องแกเพราะแกก๊อปปี้ชื่อร้านฉันไป
ใจเย็นครับหยุดก่อนครับหยุดกันครับทั้งสองคนใจเย็นๆนะครับ ทั้งสองฝ่ายใจเย็นก่อนนะครับเรื่องราวเป็นยังไงอ่ะไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ
นี่ค่ะคุณ ทีชาเป็นชื่อร้านชาของฉันเองค่ะฉันจดลิขสิทธิ์ชื่อนี้เมื่อ3 ปีก่อนแล้วนะคะ แล้วจู่ๆร้านเนี้ยก็มาตั้งชื่อร้านเหมือนกับชื่อร้านชาฉันเลยค่ะ จงใจก๊อปปี้ชื่อร้านฉัน ฉันว่าสูตรชาก็คงไม่เหลือแหละ ก๊อปทั้งชื่อก๊อปทั้งสูตรจนขายดิบขายดีขนาดนี้ฉันไม่ยอมนะคุณ ยังไงฉันก็จะฟ้องเป็นจำนวนเงิน 700,000 บาท
700,000นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าร้านผมก็เป็นร้านเล็กๆผมจะไปหาเงินที่ไหนตั้ง700,000มาจ่ายคุณฮะ นี่แล้วอีกอย่างนะชื่อร้านเนี่ยผมก็เป็นคนคิดเองสูตรทั้งหมดผมก็คิดเอง ยังไงผมก็ไม่จ่าย
นี่ ถ้าคุณไม่จ่ายอ่ะ คุณก็ไปเปลี่ยนชื่อร้านสิ ไอ้ร้านชาก๊อปปี้
ผมไม่ได้ก๊อปปี้ใคร ผมไม่ผิดยังไงผมก็ไม่จ่ายแล้วผมก็ไม่เปลี่ยนชื่อร้านด้วย
ถ้าแกไม่เปลี่ยนแกก็จ่ายมาฉันจะฟ้องแก
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่จ่ายผมไม่ได้ผิดอะไรนี่
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ ปัญหาเรื่องชื่อร้านเนี้ย เดี๋ยวผมอ่ะ จะช่วยตัดสินเองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Master Champ วันนี้เราจะมาเฟ้นหาสุดยอดนักชง ใครที่เป็นผู้ชนะในเกมนี้จะได้ชื่อร้านทีชาไปครอง กติกามีอยู่ว่าให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านแข่งขันการชงน้ำ ถ้าใครสามารถชงน้ำได้อร่อยที่สุด คนนั้น จะได้รับชื่อร้านทีชาไปครอง ส่วนถ้าใคร เป็นผู้แพ้ในเกมนี้ จะต้องยอมเปลี่ยนชื่อร้านไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามไม่มีข้อแม้
นี่คุณคะ แต่ว่าชื่อร้านเนี้ยฉันจดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ
นี่คุณ จดได้มันก็ถอดได้นะ หรือว่าคุณป๊อต ไหนบอกว่าร้านตัวเองดังนักดังหนาไง นี่กลัวร้านเล็กๆข้างถนนแบบผมจนไม่กล้าลงแข่งเลยเหรอ
อ่ะ ตกลงยังไงกันครับจะแข่งหรือไม่แข่ง
ผมแข่งครับ
ค่ะ แข่งค่ะ
งั้น ในเมื่อผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านพร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมกันเลยครับ โจทย์แรกของเราก็คือ ชาเย็น ถ้าผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เชิญครับ
ชาเย็นของทีชานะครับจะต้องมีรสชาติหวานมัน ดื่มแล้วจะต้องให้ความรู้สึกสดชื่นครับ
ชาเย็นของทีชา เอกลักษณ์อยู่ตรงที่ว่าลูกค้าได้กินแล้วจะหยุดกินไม่ได้ ด้วยความกลมกล่อมของนม และชาสุดพิเศษของทางร้านค่ะ
กรรมการครับ กรรมการครับ
ครับ
ตัดสินได้แล้วนะครับ
และผู้ชนะเลิศในโจทย์การแข่งขันชาเย็นได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ คุณแจมทีชา แต่เกมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เรามาดูเกมต่อไปกัน โจทย์ต่อไปของเราก็คือ แดงมะนาวโซดา ชนะให้ได้ ถ้าผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้ว เริ่มเกมได้ครับ
นี่ค่ะ น้ำแดงมะนาวโซดาของทีชาจะต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ
ครับ น้ำแดงมะนาวโซดาของทีชานะครับจะต้องมีมิติของรสชาติครับ สัมผัสรสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวซาบซ่าไปด้วยโซดาครับ
และผู้ที่ชนะในโจทย์การแข่งขันแดงมะนาวโซดาก็คือ ยินดีด้วยกับ คุณอันทีชา ตอนนี้ผลการตัดสินก็ออกมาเสมอกันนะครับ เราจะทำการแข่งขันอีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และผู้ที่ชนะในโจทย์ครั้งนี้ จะเป็นผู้ที่ได้รับชื่อร้านทีชาไปครอง และโจทย์ข้อสุดท้ายก็คือ นมสด
ฮะ นมสด
นมสด ใช่ครับแต่รอบนี้เราจะมีกติกาเสริม เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านทำนมสดออกมาภายในเวลา 20 วินาทีครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มจับเวลานะครับ 3 2 1 เริ่มครับ หมดเวลาครับ เชิญครับ เชิญครับ
นมสดของร้านทีชานะครับจะต้องมีรสชาติที่กลมกล่อมหอมนมครับ
ขออนุญาตชิมนะครับ
ครับ
นมสดของร้านทีชา รสชาตินมจะหวานมันกลมกล่อมค่ะ
ครับ ตอนนี้ผลการตัดสินก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป จะเป็นรายชื่อของผู้ที่ได้รับชื่อร้านทีชาไปครอง และผู้ที่จะได้รับชื่อร้านทีชาไปครอง ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ คุณอันทีชาครับ
ผมชนะแล้ว Yes ผมชนะแล้ว
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงต้องยอมรับในผลการตัดสินนะครับ ตอนนี้ คุณผู้หญิงเป็นฝ่ายแพ้ ต้องทำตามสัญญานะครับ ต้องไปถอนลิขสิทธิ์แล้วก็เปลี่ยนชื่อร้านนะครับ
ค่ะ ในเมื่อฉันเป็นผู้แพ้อะ ฉันก็จะไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไปถอนลิขสิทธิ์ค่ะ
ไม่ต้องหรอกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อร้านเองครับ
ฮะ หมายความว่ายังไงเหรอครับ
จริงๆผมจะยอมเปลี่ยนตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ แต่ที่ผมยอมลงแข่งขันเนี่ย ก็เพื่อที่จะต้องการสอนอะไรบางอย่างให้กับคุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิงครับ ร้านของผมมันก็เป็นแค่ร้านเล็กๆนะครับ ขายอยู่ริมถนน ไปเทียบอะไรกับร้านของคุณผู้หญิงไม่ได้หรอกนะครับ กลุ่มลูกค้าก็คนละกลุ่มกัน ผมขายแก้วละ25 บาทเองนะครับ คนละเกรดกับคุณผู้หญิงนะครับ ไม่ไปแย่งลูกค้าคุณผู้หญิงแน่นอนครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่อร้านของผมนะไปซ้ำกับของคุณผู้หญิง และอีกอย่างนะครับ เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ถ้าเพียงแค่คุณผู้หญิงเข้ามาคุยกับผมดีๆ แจ้งรายละเอียดให้ผมได้ทราบ ผมก็ยอมเปลี่ยนชื่อร้านแต่โดยดีแล้วล่ะครับ แต่นี่คุณผู้หญิงมาโวยวายใส่ผมข่มขู่ผม จะฟ้องร้องผม กดผมให้ต่ำลงก็ทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น แล้วแบบนี้ จะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงล่ะครับ คุณก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้เหตุผลของกันและกัน มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเราหันหน้าเข้าหากันคุยกันดีด้วยเหตุผลนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะ อ้าว คุยกันง่ายๆแต่แรกก็จบ เอ้าแล้วแบบเนี้ย ผมก็เสียเวลาเปล่าสิ
ไม่เสียเวลาหรอกค่ะ วันนี้คุณก็ได้กินน้ำฟรีไปตั้ง6แก้วเลยนะคะ
โห
เอาอีกไหมครับเดี๋ยวผมไปชงให้
ไม่เอาแล้วครับ
จากร้านดังเชียวนะ